MarketingOops Podcast Presents Marketing Tech เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึง Consumer Insight เข้าถึงวิธีการทำตลาดที่สอดคล้องกับเทคโนโลยียุคใหม่ จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริง เพราะการตลาดเปลี่ยนไป เราก็ต้องปรับกลยุทธ์ให้ทัน คุณจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกครั้งนะครับ ในช่อง Marketing Up Podcast MarTech ครับผม
ผมนิวมาวิจักรครับ
ผมแพนจรุงธนาภิบาลนะครับ
วันนี้เราสองคนนะครับมีเรื่องที่น่าสนใจในเรื่องของ Insight จะมาแชร์นะครับ ชื่อเราตั้งกันไว้ว่า Live Like a Bangkokian หรือว่าเจาะ Insight คนกรุงเทพครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของจะเรียกว่าถ้าเป็นคนกรุงเทพอยู่แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัว หรืออาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนหรืออาจจะรู้อยู่แล้ว
อือฮึ
แต่ว่ายังไม่เคยสังเกตว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า
อือฮึ เราต้องปูทางก่อน ชีวิตคนกรุงเทพเนี่ย มันเป็นชีวิตที่ ยังไงดีล่ะ
ใช้คำอธิบายสองคำง่ายๆสั้นๆ รีบเร่ง และการแข่งขันสูง
ผมเพิ่มมีคำหนึ่งเหนื่อยครับ
จริงๆมันสามารถมองย้อนกลับไปได้นะว่า ในแต่ละวันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง
อืม
เรารีบเร่งกับการไปทำงาน
อือฮึ
เราแข่งขันเพื่อที่จะ ทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับบริษัทให้กับลูกค้าให้กับตัวเราเอง และมันก็เป็นอย่างที่พี่นิวว่าก็คือมันเหนื่อยเนาะที่แบบว่าจะต้องแบบทำทุกอย่างในหนึ่งวันให้มันจบให้มันเสร็จ ทั้งที่หลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่งานงานเดียวแต่มันรวมถึง งานออฟฟิศงานส่วนตัวแล้วถ้าเป็นยิ่งคนสมัยใหม่ ธุรกิจส่วนตัวที่ถูกแยกออกมาจากเป็น second job ด้วยซ้ำ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าภาพของคนกรุงเทพเนี่ยมันมีความเหนื่อยความรีบเร่งเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คนกรุงเทพต้องการจริงๆอาจจะเป็นตัวช่วยบางอย่าง
อือฮึ
ที่ทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้น
อือฮึแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราหยิบของคำว่าคนกรุงเทพเข้ามาเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าชั้งของ population ของคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยไม่ใช่คนที่ register หรือว่าลงทะเบียนอยู่ในกรุงเทพนะคนที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพใหญ่มากในหลัก10ล้านกว่าคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นคนที่กลุ่มใหญ่แล้วก็มี purchasing power พร้อมๆกับมีเวลาที่จะต้องมันมี เขาเรียกว่าอะไรอะ spending power เนี่ยที่น่าสนใจสำหรับนักการตลาด จริงๆนะครับอ่ะเรามาต่อกันดีกว่าว่ายังไงดีครับ Bangkokian เนี่ย Bangkokian Live Life กับ Bangkokian เนี่ยยังไงบ้าง
คนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจริงๆเลย เพื่อตอบโจทย์ความเหนื่อยความรีบเร่งเนี่ยหนึ่งคือความสะดวกสบายใช่ไหม
อืม
ความสะดวกสบายเนี่ยมันไม่ได้ พูดถึงแง่แค่เรื่องการทำงานหรือการเดินทางอย่างเดียวนะมันรวมถึงเกือบทั้งชีวิตของชีวิตในหนึ่งวันของเขาเนี่ยต้องการความสะดวกสบายซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอันดับหนึ่งทุกวันนี้ มือถือ
อือฮึ
อืม
มือถือช่วยอะไรดีอะ
มือถือช่วยตอนนี้ต้องเรียกว่าหลายๆเกือบ 80%ของชีวิตอยู่รอดได้ด้วยมือถือ
อือฮึ
หนึ่งในเรื่องของอ่ะการติดต่อผู้คน
อือฮึ
สองการเป็น เรื่องของเปรียบเสมือนเงินสด
อือฮึ
เงินสดเราก็เก็บไว้ในมือถือเนาะเป็นพวก
อือฮึ
mobile banking ต่างๆ
อือฮึ
สามคือเรื่องของการ หาอาหาร ใช่ไหมเราสามารถพูดได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยมือถือเป็นหนึ่งในอุปกรณ์หาอาหาร
มือถือทำได้แทบทุกอย่างครับยกเว้นเป็นแฟนครับ
ใช่แต่บางครั้งก็เป็นคนที่หาแฟนให้เรา
อ่ะใช่
อ่าต้องพูดอย่างนี้
<laughs> ได้นะครับเพราะว่าเราจะบอกว่ามือถือเป็น ตัวที่เรา connect กับคนอื่นได้นะเราใช้ติดต่อคนได้มือถือเมื่อกี้แพนบอกแล้วเป็นเงินได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันต่างๆผ่านมือถือได้นะครับ
อืม เป็นเงินสดอืม
เล่นสะสม point ก็ได้ด้วยเดี๋ยวนี้
ใช่ใช้แทนบัตรสะสมที่เมื่อก่อนเราจะมีบัตรกระดาษหรือบัตรแข็ง
อืม กระเป๋าตังค์หนาๆเดี๋ยวนี้ไม่มีละ
ใช่
<laughs> เป็นมือถือนะครับ ใช้สำหรับ ช่วยชีวิตตอนเนี้ยพอผมย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเมื่อก่อนนี้ผมอยู่ต่าง ผมอยู่รอบๆเมืองแล้วกันผมเป็นเด็กรอบๆเมืองตอนนี้พอย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ ต้องอาศัยอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตครับ Grab Food
อ่า LINE MAN
Grab Grab Taxi
กับแท็กซี่
Line Man
บางครั้งรวมถึง Lazada ด้วยที่แบบว่า ออกไปไหนไม่ได้แต่ต้องช็อปของเข้ามาในบ้าน
ช็อปของเข้ามาเพราะไม่มีเวลาออกไปซื้อของนะครับทุกอย่างตอนนี้ผ่านมือถือหมดแล้วก็แทบจะไม่ได้แบบจับเงินสดเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือเรื่องอันที่หนึ่งของ
อืม อืม
convenience ซึ่ง มันตอบโจทย์ที่เขาเรียกว่าทำร้ายจิตใจของคนกรุงเทพที่ในเรื่องของ insight ที่เราเรียกว่า พอมันยุ่งจนมันไม่มีเวลาแล้วอะมันจะต้องทำยังไงก็ได้ที่ทำให้เรามีชีวิตที่สะดวกที่สุด สบายที่สุด แล้วก็ประหยัดเวลาที่สุดนะครับ
เพื่อที่จะได้เอาเวลาเนี่ยไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการหาตังค์หรือว่าการใช้ชีวิต
ใช้ชีวิต
นะฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วระหว่างการงานหาตังค์การใช้ชีวิตเนี่ยในมุมมองของแพนคิดว่าอันไหนสำคัญกว่ากัน เราไม่ได้บอกแทนคนอื่นนะอันนี้เราพูดเรา
อืม
ลองมองแทนตัวเราเองกันก็ได้
จริงๆถ้าในมุมผมนะผมมองว่าเรื่องของการทำงานเพราะว่าการทำงานเนี่ยมัน based on การใช้ชีวิตเกือบ 60-70%ไปแล้ว
อือฮึอือฮึ
อืม
เพราะตรงนี้มันต่างกันไงอย่างของผมอาจจะอายุมากกว่าแพน สักนิดนึงนะครับแต่ว่าผมเริ่มมองว่าเอ๊ะการทำงานเนี่ยมันอาจจะถูกลดระดับลงไปแล้วตอนนี้ผมกำลังโหยหาว่าจะทำยังไงถึงจะมีชีวิต อยู่กับใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าสามารถจะเป็นเวลาของคุณพ่อคุณแม่ได้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยทั้งหมดเนี้ย มันคือเขาเรียกว่าเป็นความ stress หรือความกดดันของคนกรุงเทพนะครับที่แต่ละคนเนี่ยมีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าต้องการที่จะทำให้เป้าหมายของตัวเองนั้นน่ะประสบความสำเร็จให้ได้นะครับแล้วมันจะทำยังไงอะไรได้บ้างเมื่อกี้เราพูดละข้อที่1คือเรื่องของ convenience ความสะดวกสบาย
อืม
convenience นอกจากความสะดวกสบายแล้วเนี่ยมันสามารถแตกอะไรออกไปได้
ความสะดวกสบายอันนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้ชีวิตอย่างเดียวนะแต่มันอาจจะรวมถึงเรื่องของการหาความบันเทิงมาให้กับตัวเองเป็นการคลายเครียด
อืม เห็นไหมเมื่อกี้เรากำลังพูดว่าใช้ชีวิตเรื่องของ convenience เพราะว่าอะไรอ่ะใช้เงินใช่ไหม
อืม อืม
ซื้อของแต่ตอนนี้กลายเป็นเรื่องของ
อืม
entertainment
อืม
บันเทิงบันเทิงนี่มีอุปกรณ์ในการที่จะบันเทิงหลายอย่างมากมายเลยผ่านโทรศัพท์มือถือสำหรับคนกรุงเทพเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ต้องเป็นโทรศัพท์มือถือก็ได้นะ iPad
iPad ก็ได้
หรือว่าจริงๆแล้ว ทีวีก็กลายเป็นอินเทอร์เน็ตทีวี
จริงๆต้องบอกว่าทีวีเราอาจจะต้องแบบลบภาพทีวีสมัยก่อนออกไปเพราะว่ากลับบ้านไปมีรายการอะไรอย่างนี้แต่ทุกวันนี้ทีวีเนี่ย
อ่าฮะ
พอมันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้เชื่อมต่อกับมือถือได้เนี่ยมันก็เหมือนจอขนาดใหญ่ที่เราสามารถเปิดดูอะไรก็ได้
จริง
แต่เราอาจจะเรียกได้ว่ามันแทบทุกวันนี้อาจจะเรียกได้ว่าอุปกรณ์เสริมของมือถือก็ได้นะทีวีเนี่ย
จริง <laughs> จริงนะครับก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเราพูดในส่วนของ entertainment หรือว่าบันเทิงเนี่ยที่เรา คนกรุงเทพเนี่ยใช้เรื่อยๆเนี่ยมันมีทั้งในเรื่องของการดูคอนเทนต์ต่างๆคอนเทนต์ตรงนี้คืออะไรอย่างเช่นคอนเทนต์ทีวี คอนเทนต์สกู๊ป ฟังเพลง ดูคลิป
ดูคลิป
มีอะไรอีก ดูข่าวเอ้ยจริงๆข่าวบางครั้งข่าวมันกึ่งกึ่งบันเทิงกับกึ่ง
ดูข่าว
information นะครับแต่ว่าผมอาจจะดึงว่าข่าวบันเทิงคือเดี๋ยวนี้การนำเสนอข่าวหลายๆอย่างเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วตามช่องทีวีต่างๆหรือว่าตาม ช่อง channel ต่างๆเนี่ยเขามีการนำเสนอข่าวที่ไม่ได้เป็นทางการพอมันไม่เป็นทางการขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีความสนุกที่ทำให้คนเนี่ยเริ่มมีการติดตาม
อืม
ข่าวสารตรงนั้นขึ้นมานะครับ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งแตกมาจาก convenience อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ socialize นะ
ยังไง
socialize คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะนัดเจอเพื่อนหรือว่าเราจะ คุยกับใครสักคนเนี่ยมันอาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแชท หรือนัดพบเพื่อไปเจอแต่ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ เขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ใช่แค่คุยกันอย่างเดียวแล้วเราสามารถประชุมผ่านมือถือได้ด้วยซ้ำ
ผมนึกถึงสมัยก่อน
อืม
สมัยเด็กๆจะคุยกับเพื่อนทีหนึ่งต้องไป ตู้โทรศัพท์หยอด1 บาทได้3 นาที
อืม
มาอีกระยะหนึ่งกลายเป็นเพจเจอร์
อืม
มาอีกระยะหนึ่งกลายเป็น SMS แล้วก็มาอีกระยะหนึ่งกลายเป็น BB
อืม
แล้วก็กลายมาเป็นตัวก่อนที่มันจะเป็น Line เนี่ยมันเป็น WhatsApp ใช่ไหม
อืมใช่
มันมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อย
แต่สมัยนี้เนี่ยอย่างล่าสุดที่ได้ลองมาแล้วเนี่ยคือการประชุมกันสามารถอัปโหลดสไลด์เข้าไปในแอปพลิเคชันได้
ๆโอ้จริง
แล้วก็คุยกัน2คนแล้วก็เปิดสไลด์คุยกันไปได้เลยแล้วก็มีการคอมเมนต์หรือว่าแก้สไลด์กันนะตรงนั้นได้เลยซึ่งเดี๋ยวนี้ถือว่าประชุมกันไม่ต้องเจอกันก็ได้นะคือผ่านแค่มือถือเนี่ยจบได้เลย
มันสะดวกมากๆแล้วมันเป็นการทางประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งเงินนะครับยกตัวอย่างสมัยก่อนเวลาเราทำโฆษณาเนี่ยถ้าเกิด เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าต่างประเทศสินค้า regional เนี่ยเราอาจจะต้องบินไปประชุมถึงในส่วนของตัว regional office ที่สิงคโปร์ที่ฮ่องกงเพื่อคุยงานกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วอดไปเที่ยวแล้วว่า <laughs> ทุกอย่าง
ทุกอย่างจบได้ในห้อง conference
ทุกอย่างจบในห้องอะไรผมอดไปเมืองนอกเลยครับ
ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันก็ถือว่าดีกับบริษัทนะเป็นการ save cost แล้วก็จริงๆก็อาจจะดีกับเราด้วยในเรื่องของว่าเราก็ประหยัดเวลาไม่ต้องบินไม่ต้องเหนื่อย
อ่ะเราก็มีเวลาส่วนตัวให้กับ
อืม
ตัวเองมากขึ้น
ได้มีเวลามารักษาสุขภาพ พูดถึงเรื่องสุขภาพปุ๊บตีกลับไป convenience ได้อีกแล้ว ใช่ไหมเพราะว่า เรื่องของสุขภาพเนี่ยทุกวันนี้ในมือถือมีอะไรบ้างมีแอปพลิเคชันที่คอยดูอาการ track หัวใจ track สุขภาพมีถึงเรื่องการเช็ค อากาศอากาศดีไหม
วันนี้เดินไปแล้วกี่ก้าว
เดินไปกี่ก้าวหัวใจเป็นยังไงบ้างอ่ะสมมุติถ้าหัวใจเรามีการเต้นที่มันแย่กว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันก็จะมีการเตือนขึ้นมานะว่าแบบควรไปเช็คได้แล้วนะอาจจะมีอะไรผิดปกติก็ได้
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งจริงๆอย่างเมื่อก่อนเนี่ยกว่าเราจะรู้ว่าเราเป็นอะไรขึ้นมาคือเราต้องไปหาหมอก่อน
อืม
สุขภาพประจำปี
หรือว่าต้องป่วยก่อนหรือว่า
อืม ใช่
ไปเช็คสุขภาพประจำปีอย่างที่แพนบอกซึ่งตอนเนี้ยจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเกิดเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีอาการอะไรเราสามารถเปิดโทรศัพท์มือถือ
อืม
search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าเอ้ยอาการอย่างเงี้ยเป็นยังไงแล้วเราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราต้องรีบไปหาหมอหรือไม่ต้องไปหาหมอหรือเปล่านะครับทีเนี้ยมันไม่ใช่โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวมันมีอีนี่ด้วย
มีเรื่องของพวก
นาฬิกา
Smart Device ต่างๆอย่างนาฬิกาหรือว่าสายรัดข้อมือหรือบางคนที่เขามีอุปกรณ์บางอย่างติดรองเท้าติดคาดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งคนที่มีการเขาเรียกอะไรอะ
อ๋อ
ติดเรื่องของการหายใจเช็คลมหายใจอะไรเงี้ยต่างๆก็มีนะครับมันก็จะช่วยให้เราสามารถเรียนรู้ตัวเองได้ก่อนที่จะไปหาหมอหรือพูดง่ายๆคือประหยัดเวลาบางทีเราสามารถรักษาตัวเองได้เลยเราไม่ต้องไปหาหมอด้วยซ้ำไม่เสียเวลาด้วย
อือฮึ อือ แต่จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมองอีกมุมหนึ่งนะ ถ้าเกิดตีเป็น insight นอกจาก insight ที่แบบรักตัวเองรักสุขภาพต้องการที่จะแบบยืนอยู่ยืนยงยืนยาวนะครับ จริงๆแล้วการที่มี smart watch หรือว่า smartphone เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นในเรื่องของ items หรือสิ่งของที่โชว์ social status หรือว่าสถานะทางสังคมได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้แล้วแต่คน เพราะว่าผมก็เคยเจอนะ
อืม
บางคนที่มี smart watch แต่ใช้ไม่เป็น ขอมีใส่ไว้ก่อนสวยดี
อืม
จะได้แบบว่าดูเก๋ๆ
อืม ทีนี้พอมองกลับมาอ่ะอย่างลองเราลองเปิดเขาเรียกอะไรเปิดกระเป๋า
เปิดกระเป๋าคนกรุงเทพ
เปิดกระเป๋าคนกรุงเทพอืม
อันนี้สนุกอันนี้สนุกเราบอกว่าถ้าเปิดกระเป๋าคนกรุงเทพ เราจะเจออะไรบ้างแน่ๆเลยอันดับที่หนึ่ง
อืม มันต้องมีมือถือแน่นอน
อ่า
มีมือถืออันดับที่สองบัตร
บัตรอะไร
มีบัตรรถไฟฟ้า
อ่าฮะ
MRT
อ่าฮะ
แล้วก็จะมี
สายชาร์จ
สายชาร์จ power bank
power bank
อืม
นี่คือ a must ที่มีแน่ๆชัวร์แน่ๆว่าต้องมี
อืม
มีอะไรอีกที่เราเคยเจอเก๋ๆเพิ่มขึ้นมา
ที่เคยเจอเก๋ๆก็เดี๋ยวนะ ถ้าพูดถึงอาจจะมีพวกเดี๋ยวนี้หูฟัง
อือฮึ
หูฟังที่เริ่มไม่ใช้สายละ
อือฮึ
หลายๆคนจะเริ่มใช้หูฟังที่เป็นพวก AirPods หรือว่า Wireless มันก็จะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆการพกพาจะเริ่ม
อือฮึ อือฮึ
สะดวกขึ้นเรื่อย
อือฮึอันนี้ผมมองว่าที่เราเล่ากันตรงนี้เนี่ยเป็นในภาพของ general กันนะ แต่ถ้าเกิดจะเริ่ม
ๆอืม
specific ขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นคนที่เริ่มมีความไฮเทคหรือว่าตื่นเทคโนโลยี ก็จะมีอะไร
อืม
มี iPad
มี iPad ด้วยมีพวกปากกา นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของบางคนจะมีถึงขั้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะพอร์ตไอตัว
อืม เช็คอากาศ
เช็คอากาศ มีคนที่เก็บพวก Data Store อะไอ
อือฮึ
ตัว Hard Disk ที่แบบใช้ wireless
อ่าฮะ
ด้วยซ้ำในการทำงาน
อ่ะอันนี้กลุ่มตื่นเทคโนโลยีแล้วถ้าเกิดเราเจาะลงไปว่าเป็นกลุ่มสาวๆล่ะในกระเป๋ามีอะไรนอกจากมือถือนอกจากตัวอะไรนะ
อืม
power bank
อืมที่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยอย่างแรกคือทุกคนต้องมีลิปสติก ไม่ผู้หญิงทุกคนบอกว่าขาดลิปสติกไม่ได้นะฮะ แล้วก็อาจจะมีเครื่องสำอางด้วย
ลิปสติกคือ สิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ
สิ่งจำเป็น
สิ่งจำเป็นของชีวิต
อืม
ผมเจอน้องบางคนบอกว่าเครียดอะไรก็ขอทาลิปไว้ก่อนจะได้แบบดู
สดใส
สดใส
อืม นะฮะแล้วก็ ยังมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ ของบางคนก็จะพวกกลุ่มฟุ่มเฟือย
อือฮึ
ฟุ่มเฟือยบางทีเนี่ยจะมีในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะ ของที่มัน Luxury
เมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วกี่เรื่องนะเราพูดถึงเรื่องของ convenience ก่อนใช่ไหมว่าจริงๆแล้ว
Convenience
Live Life แบบ Bangkokian เจาะ Insight คนกรุงเทพเนี่ยอันที่หนึ่งเลยเราต้องการในเรื่องของความสะดวกสบายก่อนความสะดวกสบายลิงก์ไปได้ถึงเงินลิงก์ไปได้ของการกินอาหารลิงก์ไปได้ถึงอุ้ยอะไรเยอะแยะมากมายเลย entertainment บันเทิงนะครับ จริงๆเรื่องของการเดินทางมันอยู่ใน convenience อยู่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องของสุขภาพ เราพูดถึงเรื่องของอะไรอีกล่ะ
มีเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเปิดกระเป๋าคนกรุงเทพ
เปิดกระเป๋าคนกรุงเทพทีเนี้ยเราก็เลยแบบว่าอยากจะกลับมาข้างบนอีกทีหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ย
อืม
ตอนต้นเราพูดถึงเรื่อง ของการ connect การ connect ของคนกรุงเทพ connect กันได้ด้วยวิธีไหนบ้าง
อืมมันก็จะมีพวกแพลตฟอร์มต่างๆนะที่เราแบบว่าอย่างนี้ดีกว่า
ทำไมคนกรุงเทพถึงต้อง connect ก่อน
อ่ะอย่างแรกๆอย่างง่าย คนกรุงเทพทุกวันนี้อ่ะอย่างวัดจากพวกเราก็ได้เราจำเป็นต้องรู้ข่าวสารตลอดเวลา นะอย่างที่หนึ่งอย่างที่
เพราะว่าเราชีวิตเรามีการแข่งขันเพราะฉะนั้นเราต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลานะครับ
อืม ใช่ ใช่ สองคือ Connect เนี่ยมันไม่ใช่แค่คุยกันแต่มันคือต้องสื่อความเป็นตัวตนออกไปให้สังคมรู้ด้วยว่าเราเป็นยังไง
อือฮึ อันนี้มันเป็น insight นะว่าเราต้องการที่จะมีตัวตนนะครับทีนี้วิธีการที่เราจะสื่อตัวตนออกไปเนี่ย
อืม
เราสื่อได้ด้วยโอ้โหเป็นสิ่งที่ธรรมดามากเลยใครๆก็ทำกัน Facebook
IG
IG
ทวิตเตอร์
Twitter ซึ่งพวกนี้มันคือจริงๆแล้วถ้าเกิดตามเป็นภาษาผมนะเราแบ่งคน กลุ่มนี้ออกมาได้เป็น2ประเภท ประเภทที่1เราเรียกว่าคนที่เฉลยความเป็นตัวตนของตัวเองออกไปหมดเลย ไม่สนใจว่าใครจะมองว่าตัวเองเป็นอะไรคิดอะไรพูดอะไร โพสต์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 กับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งผมก็มองว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่ของคนกรุงเทพในสมัยนี้นะครับโดยเฉพาะคนกลุ่มคนทำงานแล้วก็กลุ่มที่แบบ เป็น middle upper income personal นะครับก็คือกลุ่มที่สร้างภาพให้กับตัวเอง
อืม
สร้างยังไง
สร้างคือเขาเรียกว่ามอง ตั้งใจจะสร้างสิ่งที่แบบให้คนมองกลับมาแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่
แบบไหน
แบบไหนดีกว่าอืม
เขาเป็นคนแบบไหนเพราะว่าจริงๆแล้วในความเป็นจริงจะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้แหละแต่ฉันอยากให้คนอื่นมองฉันเป็นคนแบบนี้อย่างเช่นโอ้ฉันเป็นคนรักสุขภาพมากก็โพสต์ภาพวิ่ง
อืม
ฉันเป็นคน
แฟชั่นจ๋า
รักการกินกาแฟ
การกินอืม
หรือว่ารักแฟชั่นจ๋าก็จะโพสต์ภาพตัวเองออกไปอย่างนั้นซึ่งจริงๆแล้วเราไม่มีทางจะรู้ได้เลยว่าคนกลุ่มนี้เป็นยังไงนะครับอันนี้คือวิธี connect นะครับซึ่งจริงๆตรงนี้มันลิงก์กลับไปนะ การแข่งขันก็เป็นส่วนหนึ่ง อันนี้แข่งขันกับไม่ใช่แข่งขันทางด้าน business แต่แข่งขันทางด้านของ personality จริงๆแล้วของการแข่งขันในการแข่งขันทางด้าน personality เนี่ยมันลิงก์กลับมาอีกอันหนึ่ง insight เหงา เหงากลัวไม่ได้รับการยอมรับ ก็เลยต้อง ทำให้ตัวเอง มีจุดยืนอะไรขึ้นมานะครับ
เหมือนเรียกว่าต้องเขาเรียกว่าสร้างทำให้ตัวเองยอมรับตัวเองก่อน โดยการทำให้คนอื่นยอมรับอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราอาจจะมองได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยคือทุกคนมีความต้องการอะไรบางอย่างตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักการตลาดอาจจะมองกลับเข้ามาก็คือทำยังไง แบรนด์เนี่ยถึงจะเป็นหนึ่งในความต้องการตรงนั้นหรือจะทำให้ความต้องการตรงนั้นเนี่ยสำเร็จได้ยังไง
อย่าลืมนะครับ ตอนแรกเลยที่เราพูดถึงในเรื่องของ MarTech Podcast เนี่ยในเรื่องของ
อืม
Consumer Insights เนี่ย Consumer Insights คือเราจะเจาะลึกเข้าไปในใจของผู้บริโภคได้อย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้แล้วแหละว่าผู้บริโภคเราเนี่ยต้องการการแข่งขันและมีการเร่งรีบ ต้องการการติดต่อ ต้องการการเดินทาง ต้องการอะไรต่างๆ Insight ทั้งหมด เวลาเราพลิกกลับมาทำอะไรได้บ้าง แผนสรุปเลย
ก็สิ่งที่เราสามารถทำได้จากตรงนี้นะครับหนึ่งคือถ้ามันมีการแข่งขันเราจะทำให้ คอน sumer ของเราชนะการแข่งขันได้ยังไง
เราจะมีส่วนร่วมในการสร้าง fame ทำให้เขาได้รับสปอตไลท์หรือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไร
อืม แล้วก็แบรนด์เนี่ยอาจจะเป็น1คือคนที่สร้าง inspiration เพื่อความสำเร็จก็ได้2หรือจะเป็นคนที่สร้างเขาเรียกอะไร supportive material ให้เกิดความสำเร็จนั้นก็ได้หรือ3คือ
สอน
สอนทำให้
give know how ว่า
ใช่
จะต้องทำยังไงคุณถึงจะประสบความสำเร็จ
โอเค
อีกส่วนหนึ่งนอกจากการทำให้ประสบความสำเร็จหรือ
อีกส่วน
give fame แล้วเนี่ย ก็คือจะเป็นในเรื่องของ
mindset แล้วก็ความเขาเรียกอะไรจิตใจ
ยังไงดี
คืออีกส่วนหนึ่งที่เราพยายามพูดถึงกลับมาเรื่องของจิตใจคือเพราะว่ามันรีบเร่งมันเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าจิตใจที่แบรนด์จะเล่นกับทางคอน sumer ไทยได้นี่คือหนึ่งทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายทำให้เขารู้สึกมีความสุขทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เหงาอันเนี้ยคือสิ่งที่แบรนด์สามารถเล่นกับคนกรุงเทพได้เยอะ
ยกตัวอย่างเลยนะ สมมุติว่าอ่ะบ้านผมอยู่นนทบุรี ขับรถจากเพลินจิตกับนนทบุรีเนี่ยชั่วโมงครึ่ง ระหว่างเนี้ยจิตใจเนี่ยอาจจะฟุ้งซ่าน อาจจะเกิดความเครียด เราสามารถเข้าไปเล่นอะไรได้กับตรงนี้
ใช่เพิ่งจริงๆแบบคอนเทนต์ง่ายๆอย่างเช่นว่าจะทำอะไรระหว่างที่คนกรุงเทพรถติดอยู่1ชั่วโมงเนี่ย
ฟัง podcast ช่องเราหรือเปล่า
ใช่มาที่ Marketing Oop
อาจจะเครียดกว่าเดิม
<laughs>
<laughs> หรือว่าฟังเพลง หรือว่าทำอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะลิงก์กลับไปที่สร้างเฟรม ทั้งหมดนี้เป็นการที่บอกว่าตอบ Insight ของคนกรุงเทพที่เร่งรีบ
ใช่
แข่งขัน
ทั้งหมดนี้ก็คือจริงๆเราที่เราเล่าเรื่องของคนกรุงเทพมาทั้งหมดเนี่ยพ่อจะบอกว่ามันมี2 point ใหญ่ๆที่นักการตลาดหรือว่าแบรนด์สามารถไปเล่นได้หนึ่งคือในเรื่องของการแข่งขันนะฮะแล้วก็2คือในเรื่องของการช่วยพยุงจิตใจของคนกรุงเทพ
ซึ่งจริงๆตอนนี้ผมว่าเรื่องของการพยุงจิตใจสำคัญนะ ซึ่งคนไม่ค่อยนึกถึงนะ
ใช่ก็มีหลายๆแบรนด์ก็มักจะมุ่งไปเรื่องของการแข่งขันนะบอกว่าเราจะสามารถเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่นได้ยังไงดีกว่ายังไงแต่ว่าในเรื่องของการ support เขาเรียกข้างในเนี่ย
Mental
mental ยังไม่ค่อยเห็นเยอะเท่าไหร่
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นจุดที่เราเอามาเล่นได้ และอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็น opportunity จริงๆ คนกรุงเทพเนี่ยอยู่ในช่วงรถติด อยู่ในช่วงการเดินทางเนี่ยเป็นช่วงที่มีเวลาเยอะมาก หาข้อมูลเยอะมาก เข้าหาสื่อเยอะมาก
อืม
ซึ่งจริงๆ ต้องมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสของเรานะ
ครับ
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับ โอกาสมีอยู่ทั่วไปเลยนะครับ แล้วเราจะเข้าไปอยู่ในใจเขาได้ยังไงนะครับ ก็ต้องผ่านมาจากการที่เข้าใจ Insight นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จบอีกหนึ่ง episode สำหรับเราสองคนนะครับ กับ Live Life Bangkokian หรือว่าเจาะชีวิตคนกรุง
ครับผมก็ไว้พบกัน episode หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ